เข้า
อ่า
คือทั่วโลกหรือ ยู เอ็น เนี่ยเขาสนใจของไทยมาสั่งของไทยแต่ของไทยสนใจของจีนสั่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
บอกได้เลยว่า
เพื่อนบ้านซื้อมั้งไหมเพื่อนบ้าน
ซื้อซื้อ
เพื่อนบ้านซื้อ
มาเลเซีย
มาเลเซียซื้อซื้อ
ครับ
เขาซื้อสองร้อยคัน
กี่คัน
แต่ส่งไปแล้วยี่สิบคันโอ้ยปืนของมาเลเซียเขากับปืนเราไม่เหมือนกันเขายิงนะนาทีหนึ่งได้ สามพัน นัด
เออ
โอ้โห
ของเรายิงนาทีหนึ่งได้ร้อยนัด
งบประมาณเหลือ
แล้วอย่างนั้นใช้คนบังคับหรือว่าบังคับข้างในฮะ
บังคับข้างใน
อ๋อไม่มีแล้วผมนึกว่า
สสมัยนี้เขาไม่ขึ้นข้างบนยิงกันหรอกเธอ้
เอ ย
นี่
อันตราย
เชย
นี่คุณแม่กำลังบอกว่ามันจะมีแป้นอยู่ข้างในแล้วก็เราไม่ต้องออกจากรถมา
เออเหมือนเกมอ่ะ
อืม
อยู่ทางขวาอยู่ทางขวาหันปืนวืด
เออเออ
อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะอย่างนั้นแล้วก็มีการล็อกทิศทาง
ครับ
ถ้าเธอผู้ก่อการร้ายอยู่ทางนี้สู้กับทางนี้เราจะขับรถหนีเราก็ล็อกไว้เลย
เออ อืม
พอเราหนีไปไหนป้อมมันก็จะตามยิงสู้กับเขาตลอด
ล็อกเป้า
ล็อกเป้าอ่ะเหมือนเหมือนเครื่องบินรบอ่ะอืดล็อกเป้าไว้ไอ้นี่ก็หมุนตามไป
ล็อก เป้า คนไทยทำได้ขนาดนั้น
ก็ทำกันแบบนี้แล้ว
เราก็ขับ
เออ
เทคโนโลยีสมัยใหม่แล้ว
คนไทยนะเว้ย
อืม
อันนี้คือคือ โอ้ยเจ๋งว่ะ